รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แชมป์จัดไป
จัดไป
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 จัดไป จัดไปค่ะ
จัดไป
แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไปวันนี้ อึ้งทั้งโลกเมื่อฮีโร่โอลิมปิกเปลี่ยนไป รีฮาน่าเตรียมเปิดตัวหวานใจคนใหม่ Exclusive กับสุดยอดกองกลางระดับตำนาน เอสเตบัน กัมเบียโซ
The fans, they were singing your name.
ทั้งหมดนี้ในรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแชมป์
จัดไปค่ะ
สัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับผมโจโจ้น้องวิวแล้วก็มีสาวสวย
ใช่ค่ะเหงา
นะฮะ
อยู่อยู่บันเทิงอย่างเดียวเหงาค่ะอะไรแบบว่า
เอาตั้งแต่เบรกหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ตั้งแต่แรกเลย
มา
รายการเรา
ผิดคิวไงตอนแรกมาถึงเขาเริ่มถ่ายกันแล้ว
ค่ะ
ได้ก็กันเองอยู่แล้ว
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
นะฮะ
รายการเรานะคะพี่โจมาทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลาดีๆนะคะบ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองค่ะ
ครับ
ทางช่อง สาม Family นะคะ ช่อง สิบสาม หรือว่า ยี่สิบสามนี่ค่ะแล้วก็ใครพลาดชมเนี่ยนี่เลยชมย้อนหลังได้เลยค่ะตามด้านล่าง
นี่ ยูทง ยูทูบนะครับ search กันไปนะครับ
อ่า
แล้วก็
ไฮไฟนะ
ใช่เข้าไปดูได้เหรอ
เก่าไปไม่ไม่รู้จักนะไฮไฟไม่ค่อย
จริงเหรอ
ได้ข่าวว่าอายุพี่นุ่นเยอะกว่าวิว
ไม่นุ่นเขาไม่เคยเล่นไฮไฟ
ใช่นั่นแต่
เอ็ม เอส เอ็น แอบซื้อหวยไม่ถูก
กว่า
อ่ะวันนี้ครับ
ไอ ซี คิว
ไอ ซี คิว ขอรหัสกัน วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเบรกแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องราวดีๆ จากประเทศอังกฤษมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้ว
ใช่แล้ว
นะฮะสองสามสัปดาห์เนี่ยเราวนเวียนอยู่ที่เกาะอังกฤษนะครับ
จากอาจารย์
ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็อีกเช่นกันครับ ทีมแห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยนั่นคือทีม
เลสเตอร์ซิตี้
ว้าว
ฉายาเขาอะไรรู้ไหมคุณนุ่น
อะไรคะอะไรคะอันคือมันไม่เหมือนเลยอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
คืออันนี้ดูแบบน้องแมวป่ะคะ
จิ้งจอกสยาม
คือถ้าจิ้งจอกเข้าใจได้แต่อันนี้ดูเงาดูเงา
เขาเป็นอย่างนี้
น่ารักไปปะ
ที่กำลังจะพูดถึงนะครับ คือเด็กๆ เยาวชนเนี่ยที่ได้มีโอกาสนะครับ ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ
yes
เรียนอย่างเดียวไม่พอนุ่น
ทำไมคะ
เขาไปฝึกซ้อมนะครับ ถือว่าเป็นทีมเยาวชนเป็น academy ของทีมเลสเตอร์ซิตี้
อ่าแล้วพี่โจรู้ไหม
ว่า
ไปเก็บตัวที่นู่นถึง สอง ปีเลยนะ
นี่นี่จะครบยัง
ยัง
นี่เพิ่งไปได้แบบต้นๆใช่ไหม
ถูกต้องแล้วเก็บตัวไปเรื่อยก็เรียนหนังสือด้วย
ครับ
นี่แล้วพี่โจล่าสุดนะพี่แชมป์พาไปเจอเด็กๆ
ครับผม
เด็กไทยที่ซ้อมอยู่ที่นู่นเลย
ว้าว
อ่า
เป็นจิ้งจอกจูเนียร์นะ
เด็กไทยพวกนี้นะคะได้ลงสนามของ King Power Stadium สนามจริง ๆ ที่ชุดใหญ่ได้ลงแข่งที่นั่นพี่โจ
คือเขาแข่งกันในพรีเมียร์ลีกยังไงเนี่ย
ใช่แล้ว
เด็กๆ ชุดนี้ลงไปสัมผัสบรรยากาศอย่างนั้นเลย
ใช่แล้วพูดนิดนึงนะพี่โจวิวเคยไปครั้งหนึ่งนะ
ครับ
จะบอกว่ากลิ่นหญ้าเนี่ยหอมมาก
โอ้ย
แล้ววิวรับรองเลยถ้าพี่โจไปอ่ะ
ผมต้องชิม
ไปกินหญ้าแน่นอน
เชื่อไหมนุ่นพี่ต้องชิม
ชิมหญ้าเหรอ
ครับ
พี่ต้องมันอ่อนๆได้ป่ะคะ
ใช่ก็เนี่ยเวลาเคี้ยวเคี้ยวเงี้ย
เฮ้ยพี่
อ่ะอย่างนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับ ไปดูซิว่าอาจารย์แชมป์ของเราเนี่ยจะพาไปชมบรรยากาศการฝึกซ้อมรวมถึงการลงเล่นที่สนามจริง ๆ ของเยาวชนชุดนี้อย่างไร
ค่ะ
จัดไปครับ กว่า ห้า เดือนที่บรรดาจิ้งจอกสายพันธุ์สยาม ที่ผ่านการคัดเลือกได้ไปใช้ชีวิตแบบมืออาชีพถึงประเทศอังกฤษ ไม่ว่าจะเรียน ซ้อม แข่ง สุดเข้มข้น กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างเลสเตอร์ซิตี้สโมสรแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย จากก้าวแรกที่น้องๆ กลุ่มนี้ได้เข้าร่วมโครงการสุดยิ่งใหญ่เฟ้นหาเยาวชนแข้งเทพจากทั่วประเทศ พวกเขาคือตัวแทนของคนไทย ก้าวต่อไปคือการเดินทางไปใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษกว่า สอง ปี ซึ่งรายการแชมป์จัดไป ก็ได้ร่วมเดินทางไปกับน้องๆ ในครั้งนั้นด้วย การไปฝึกในครั้งนี้จะทำให้พวกเขามีประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนที่โรงเรียนระดับท็อปของประเทศอังกฤษ การฝึกซ้อมที่เข้มข้น จากทีมผู้ฝึกสอนระดับโลก และการแข่งขันกับทีมชั้นนำต่างๆ หนึ่งในการแข่งขันที่ทำให้เด็กไทยกลุ่มนี้เป็นที่รู้จักทั่วเกาะอังกฤษ นั่นก็คือการแข่งขันกับทีมเยาวชนของสโมสรระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซี โดยในนัดนั้นจิ้งจอกสายพันธุ์สยามจัดหนัก ถล่มเด็กสิงห์ไปถึง เจ็ด ประตูต่อ สาม นั่นแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเด็กไทย ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่แพ้ชาติใดในโลก จากวันที่รายการแชมป์จัดไปของเราได้เดินทางไปส่งน้องๆ กลุ่มนี้ที่ประเทศอังกฤษ ถึงวันนี้เป็นเวลากว่า ห้า เดือนแล้ว เราได้เห็นพัฒนาการของพวกเขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทั้งสรีระร่างกายที่ดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจน นั่นก็เพราะถูกดูแลเป็นพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญในด้านโภชนาการ ทักษะการเล่นฟุตบอลที่ก้าวไปอีกขั้น การใช้ภาษาที่ดีขึ้น และประสบการณ์สุดล้ำค่า กับการใกล้ชิดติดขอบสนามกับการแข่งขันในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากความฝันของเด็กไทยที่อยากไปเล่นฟุตบอลในยุโรป วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาทำได้ ในอนาคตครับเราอาจจะได้เห็นเด็กๆกลุ่มนี้ สร้างชื่อในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมเป็นอะไหล่สำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต กับความฝันของคนทั้งประเทศที่อยากให้บอลไทยไปบอลโลก สัปดาห์หน้าห้ามพลาดอีกหนึ่งประสบการณ์ครั้งสำคัญของเหล่าจิ้งจอกสายพันธุ์สยาม Leicester City International Academy กับภารกิจสุดยิ่งใหญ่ การลงแข่งขันกับคู่ต่อสู้ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ยุโรป ในสนามระดับโลกอย่าง King Power Stadium ผลการแข่งขันเป็นอย่างไร บรรยากาศจะมันแค่ไหน ห้ามพลาดที่นี่ที่เดียว แชมป์จัดไป
โอ้โหนี่เห็น
อ่
นี่
แบบนี้บอกเลยว่าน้องๆกลุ่มนี้
าต้องปรบมือ ปรบ
ครับ
เป็นเขาเรียกเป็น Fox
มือ
เอาทุกผม
ตบมือปรบมือปรบมือปรบมือ
ครับผม
Fox Junior
ฮะ
ค่ะ
นะคะ คือโตไปนี่น่าจะต้องน่าเกรงขามยิ่งกว่านี้เยอะมากคิดดูเป็น
ครับผม
อืม
ความภาคภูมิใจของทั้งคุณพ่อคุณแม่
นั่นไง
ค่ะ
ครอบครัว คนไทยทุกคนด้วยเหมือนกันรวมถึงเราสาม
ใช่
อ่
คน
เห็นอย่างนี้
ใช่
า
แล้วไป
ค่ะ
ลากันแค่นี้ครับไปมีลูกกันดีกว่า
ว้าย
แล้วส่งลูกไปอยู่ที่นู่น
รู้ว่าจะไปไหนพี่โจ
ต้องรอติดตาม พวกนี้นี่คือถือเป็น rising star
อ่า
ค่ะ
เป็นดาวรุ่งนะคะ ที่ว่าอนาคตนี่อาจจะได้เห็นคนไทยอีกเยอะมาก ๆ ไปแจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีก
เนี่ย อ่าเราต้อง
สักวันหนึ่งคุณผู้ชมครับ
มันแน่
เชียร์
คุณจะเห็นลูกหลานของเราครับไปโลดแล่นเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโด
เอาเยอะ
เออรอพี่โจมีลูกก่อนไง
ใช่
ฮะ
เมื่อไหร่
ป่านนั้นเขาไปเตะกับมนุษย์ต่างดาวแล้วมั้ง
กำลังจะถามเลยกำลังจะพูดแล้วก็อาจจะไปเตะถึงดวงจันทร์
ไปถึงเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่านะครับในเบรกนี้เนี่ยน้องๆชอบดูกันมากเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
แอนิเมชันสอนใจ
ใช
ค่ะ
นอกจากสนุก่แล้วเนี่ยนะครับได้ความรู้ได้แง่คิดอีกเยอะวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับวิว
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนกกระเรียนอ่า
ฮะนก นกเกรียน
นก
นก
โอ้
เรียน
กระ
ยนกยากมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นกกระเรียน
นกเกรียนไงถ้าเกิดออกเสียงไวๆจะเป็น
อ๋อนกกระเรียน เกรียน
ใช่เป็นนกขี่มอไซค์
ไม่ใช่
เออ
ขาตั้งลงแล้วไฟนะ
เป็นเรื่องนกกระเรียน
ใช่เลย นกแว้นนกเกรียนทีนี้
กับหมาป่า
หมาป่า
อ่า
ทำไมฮะมันเป็นยังไงเล่าแบบคร่าวๆให้ฟัง
เพราะว่า
ห้ามสายพันธุ์นะคะ
นกกระเรียงนะพี่โจนึกออกป่ะว่าเขาเนี่ยจะคอยาว
อ่า
แล้วหมาป่าก็สายโหดอยู่แล้ว
อ่า
กิน
จะเกี่ยวข้องกันยังไงไม่กินนะต้องคอยไปชมว่าจะเป็นยังไงค่ะ
หมาป่ากินนกกระเรียนจะมีอะไร
นกกระเรียนกับหมาป่า นกกระเรียนเห็นหมาป่านอนดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดที่กลางป่าจึงเข้าไปถามไถ่อย่างเวทนาว่าเจ้าเป็นอะไรหรือ ข้ากลืนชิ้นเนื้อเข้าไปกระดูกติดคอข้าทำอย่างไรก็ไม่ออก หมาป่าบอกแล้วก็ขอร้องให้นกกระเรียนช่วยตนด้วยแล้วตนจะให้รางวัลอย่างงามเป็นการตอบแทน นกกระเรียนจึงยื่นคออันยาวเรียวของมันเข้าไปในปากหมาป่าและสามารถล้วงเอากระดูกออกมาได้สำเร็จเมื่อนกกระเรียนทวงถามถึงรางวัลหมาป่าก็คำรามว่า ข้าไม่งับคอเจ้าขาดตายก็ดีแล้วยังจะมาเอาอะไรจากข้าอีกเล่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเลวมักไม่เห็นความดีของผู้อื่น
โอ้โหพี่โจเป็นไง
สุดยอดต้องบอกว่าซึ้งจริงๆนะครับแล้วก็ดีใจแทนนกกระเรียนด้วย
ค่ะ ใช่
ที่ไม่โดนหมาป่ารับประทานไป
ที่รอดมาได้
นี่ไง เพราะถ้าเป็นพี่โจนะ
พี่จะไม่ให้เหลือแม้แต่ขนสักเส้น
เออถึงว่า
แต่นี่มันมีข้อคิดอยู่กับแอนิเมชันเรื่อง
อืม
โอ้พี่คิดคิดได้ด้วย
นี้ใช่ไหมวิว คิดได้นิดๆถึงจะไม่เยอะก็นิดๆครับผม
ค่ะเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมาก
เวลาที่คนเราเนี่ยช่วยคนเนี่ยนะครับอย่าไปหวังผลตอบแทน
ค่ะ
อ่
ใช่
ทำดีกับเขาเหอะแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยผลดีที่เราทำไปเนี่ยนะครับสักวันหนึ่งมันจะสะท้อนกลับมาหาเรา
า ใช่แล
โอ้โหดูหล่อขึ้นมาทันที
้ว อุ้ยดูหล่ออะ
หล่อมากจริงๆแต่ในขณะเดียวกันทางกลับกัน
ถอดแว่นหน่อย
อ่ะฮะ
คนที่แบบมีคนทำอะไรให้เนี่ย
ค่ะ
อืม
จริงๆคำว่าขอบคุณไม่น่าจะหนักเกินไป
ใช
ใช่ป่ะ
มันน่าจะพูดออกไปได้
่เพราะเขาอุตส่าห์ช่วยเหลือเนาะ
ใช่ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
อะไร
เราอะใช่ไหม
อะไร
เนี่ยดูอะ
อย่าเพิ่งตีกันนะอย่าเพิ่งตีกันเดี๋ยวไม่มีใครทำรายการ
ช่วงหน้า พี่โจ
ครับ
กีฬาโดนโดนเราพลาดไม่ได้เลยกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราชุดใหญ่ตอนนี้เขาไปเสริมหล่อกันฮะ
โอ้โห ครับ ไม่ค่อยไม่เขาเอาเสื้อไปเข้าอ่ะทำไมชุดใหญ่เนี่ยมันก็ใส่แล้วมันก็
เสริมหล่อ
อัน
โค้ง
ไม่ใช
นั้นหลวม่พี่
มี
ๆอ๋อ
อันนั้นหลวมไปเลย
การแข่งขันชุดซีเกมกับชุดใหญ่เพื่อคัดเลือกไปบอลโลก
โทษครับโทษครับ โทษครับ ครับ
ชุดใหญ่คือนักกีฬาชุดใหญ่
ค่ะ เออ
นึกว่า
รวมถึงนะคะอีกหนึ่งสาวที่มาแรงมากๆจริงๆดีว่าสาวอย่างริฮาน่าแอบได้ข่าวว่าไปเดทกับนักกีฬาหนุ่มจะเป็นใครเดี๋ยวได้รู้
โอ้ย
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องอึ้งแล้วก็ช็อก ฮีโร่โอลิมปิกของเรา
ยัง ค่ะ
เขาทำอะไรกลับมาครั้งนี้คนทั้งโลกช็อกกับเขาเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าครับ